โอเคครับเรามาถึงอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ นะครับสวัสดีครับพี่ทิพย์
สวัสดีค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ
ครับผมจริงๆต้องบอกกับ
วันนี้ ก็มาอัปเดต
ทุกท่าน
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเกริ่นก่อนแล้วกันครับพี่ทิพย์จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับพวกผมกับพี่ทิพย์เนี่ยไม่ได้มีการชี้นำว่าดีลนี้จะเกิดหรือไม่เกิด
เอาเลย
นะครับแล้วก็เราจะพูดทั้งสองฝั่งละกันอย่างที่เมื่อกี้ผมอ่านข่าวไปนะครับว่า Bloomberg เขาก็มีการลงข่าวเรื่องของ Seven and I Consortium ที่กำลังจะมีการพิจารณาในการ tap ในฝั่งของทาง Citigroup กับ Bank of America ในฝั่งของตัว Finance นะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีการพูดถึงinvolve ใน4 trillion yen in equity stake นะครับแล้วแต่ละคนก็จะพูดถึงเรื่องของการใส่เม็ดเงินอันนี้คือ Bloomberg นะ ส่วนในฝั่งของทาง CPALL ก็บอกว่า บริษัทขอยืนยันว่าณปัจจุบันยังไม่มีการดำเนินการและไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยแจ้งไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี2ฝั่งนะครับซึ่งเราก็ให้เกียรติแล้วก็ให้น้ำหนักทั้ง2ฝั่งนะครับว่าฝั่งนี้บอกแบบนี้ฝั่งนี้บอกแบบนี้นะแต่เพียงแค่ว่าวันนี้พวกเราก็คือเป็นกลางแล้วก็พยายามจะอธิบายว่าถ้ามันเกิดขึ้นจะเป็นยังไงถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเชิญเลยครับพี่ทิพย์
ค่ะ ถ้า ตอบคำถามง่ายก่อนกว่านะคะง่ายกว่าก่อนคือถ้าไม่เกิดขึ้นนะคะ Operation ก็อย่างที่เรามีการคาดการณ์กันไว้อยู่แล้วว่าก็คือมีการทำธุรกิจ 7-Eleven ในประเทศไทยในกัมพูชาแล้วก็ในลาวนะคะรวมไปถึงมีการสัดส่วนถืออยู่ใน CPX นะคะซึ่ง ก็เชื่อว่าน่าจะ นักลงทุนก็จะทราบใน Corporation หลักๆนะคะแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรใน Operation ปัจจุบันนะคะ การเปลี่ยนแปลงในอนาคตของ แฟรนไชส์ซอร์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีติดตามต่อไปในกรณีที่ CPALL ไม่ได้เข้าไปลงทุนในดีลนี้นะคะ ส่วนในกรณีที่ถ้า based on ข่าวของ Bloomberg นะคะว่า ทาง CPALL เนี่ยกำลังพิจารณาจะเข้าลงทุนนะคะมูลค่าอยู่ประมาณ 5 แสนล้านเยนหรือว่าถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 1.1 แสนล้านบาทนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ย นอกจาก CPALL แล้วเนี่ยก็จะมีFamily ที่เป็นผู้ก่อตั้ง Seven and I นะคะก็คือในกลุ่ม Ito Family นะคะมีกลุ่ม Itochu Corp นะคะ แล้วก็รวมไปถึง Apollo Global Management นะคะแล้วก็ KKR and Co เนี่ยที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่จะร่วมกันทำ transaction MBO นะคะ ในรอบนี้แล้วก็มีสัดส่วนของการร่วมการลงทุนเนี่ย แตกต่างกันไปนะคะตั้งแต่ 500,000 ล้านเยนอย่างในสัดส่วนของ CPALL แล้วจนไปถึงประมาณ 1.5 ล้านล้านเยนในสัดส่วนของ Apollo Global Management นะคะก็ตามข่าวนะคะแล้วก็ทางฝั่งของที่เป็นทางสถาบันการเงินนะคะที่จะเข้ามา support ในดีลนี้เนี่ยก็มีถูก mention ถึงในหลายๆเจ้ามีทั้งแบงก์จากทางฝั่งอเมริกาแล้วก็ที่ญี่ปุ่นด้วยหลายๆรายที่เป็นรายหลักนะคะ based on จากข่าวนี้นะคะถ้า ในกรณีที่ CPALL ลงทุนตามสัดส่วนนั้นจริงเนี่ยถ้าเทียบกับมูลค่าที่เคยมีการ พูดถึงนะคะที่หลักประมาณ9ล้านล้านเยนเนี่ยก็จะ มีคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 5.6% นะคะ การลงทุนระดับ 5.6% หรือว่ามูลค่าลงทุนที่ 1.1 แสนล้านบาทเนี่ย ภาระที่จะเกิดขึ้นก็คือเป็นสัดส่วนของภาระดอกเบี้ยนะคะในกรณีที่เรา assume นะคะว่าเป็นเงินที่ได้จากการกู้ยืมทั้งหมดนะคะ อัตราดอกเบี้ยที่เราใช้ในการคิดเนี่ยอยู่ที่ 4% เราคิดว่า น่าจะมีdownside จาก ประมาณการของเราอย่างในปี 2025 เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 5-6% นะคะซึ่ง บางส่วนของดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยจะถูกชดเชยด้วย dividend income ที่จะได้จากการถือหุ้น 7 and I ที่ 5.6% นะคะ เมื่อคิดในฝั่งของ balance sheet นะคะการมีสัดส่วนหนี้สินที่เพิ่มขึ้นในมูลค่าดังกล่าวเนี่ยจะ affect กับ balance sheet ในส่วนของ debt to equity ratio เนี่ยอยู่ที่ประมาณขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 1.1 เท่าโดยประมาณนะคะแล้วก็ถ้าคิดเทียบกับ fair value เดิมนะคะ ในกรณีที่ลงทุนเพิ่มเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะ กระทบกับมูลค่านะคะ fair value ที่ประเมินเนี่ยลงมาประมาณ 7 บาทนะคะเมื่อเทียบกับ target price ของเราปัจจุบันที่ 78 บาทนะคะก็จะ imply ตัว target ใหม่อยู่ที่ประมาณ 71 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูเทียบกับราคาปัจจุบันนะคะที่ปรับลดลงมาพอสมควรเลยในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีประเด็นข่าวนี้เนี่ย ก็จะ ซึ่งถ้าสะท้อนเป็น PE นะคะแม้ว่าจะเป็นในกรณีที่มีการปรับลดกำไรลงแล้วตามสัดส่วนตามข่าวเนี่ย PE ณ ปัจจุบันของ CPALL ก็จะอยู่แค่ประมาณ 16.6 เท่าเท่านั้นเองนะคะก็ต่ำกว่า 2 standard deviation ของแบรนด์ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า downside ค่อนข้างจำกัดนะคะแล้วเราคิดว่าถ้าเป็นไปอย่างข่าวจริงนะคะการลงทุนอยู่ที่กรอบประมาณ 5.6% หรือว่าประมาณ 100,000 ล้านบาทโดยประมาณเนี่ยเราคิดว่าผลกระทบกับบริษัทโดยรวมๆในระยะสั้นก็ไม่ได้มากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากราคาปัจจุบันเราคิดว่ามันก็ถือว่าเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนสำหรับ นักลงทุนที่เป็น medium term to long term ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัว PE เนี่ยลงมาทำ new low นะแล้วก็ต่ำกว่าในฝั่งของตัวโควิดอีกนะแล้วก็จริงๆแล้วถ้านับในแง่ของตัวราคาหุ้นที่ราคาปิดไปเมื่อวานนี้ที่ 47.50 บาทเนี่ยราคาทำระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2016 เลยนะก็คือประมาณ 9 ปี นะครับซึ่งต่ำกว่าปี 2020 ด้วยตอนโควิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ย CPALL เนี่ยลงมาประมาณ 55-56 บาทตอนนี้ลงมาเหลือ 47 บาทซึ่งมันแบบโอ้โหมันดูเป็นแบบลงมาต่ำกว่าโควิดอะนะครับแต่อย่างที่ผมบอกกับพี่ทิพย์ไปนะครับที่เราคุยกันคือเราไม่รู้ว่าดีลนี้จะเกิดไม่เกิดแต่ถ้าตามข่าวคือ 5% สำหรับผมเนี่ยสำหรับ 5% คือตอนแรกเนี่ยราคาหุ้นของตัว CPALL เนี่ยมันมีอยู่2กระฉอกกระฉอกแรกเนี่ยคือมันลงตาม CPX มานับตั้งแต่ในฝั่งตัว Forestier กระฉอกที่2เนี่ยจาก55กระฉอกนั้นน่ะมันลงมาจากประมาณสัก65มันลงมา55กระฉอก2เนี่ยคือจาก55ลงมา47คือมันมี2ประเด็นนะครับส่วนในประเด็นที่2เนี่ย เรากำลังจะบอกว่ามันยังไม่มีมูลแบบ confirm ซึ่งเดี๋ยวรอตลาดเขาแจ้งรอ CPALL เขาแจ้งตลาดแบบ confirm ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับแต่ว่าณตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าตอนแรกตลาดก็อาจจะมีความกังวลว่าโหเฮ้ยจะถือแบบ percentage ที่มันเยอะจนทำให้ balance sheet มันรับไม่ไหวแล้วมันเป็นประเด็นที่มันกระทบ bottom line หรือเปล่าแต่ถ้าออกมา 5% จริงเนี่ยอย่างสมมตินะว่ามันออก 5% จริงเนี่ยเรามองว่ามันผ่อนคลายเพราะว่าเดิมเนี่ยตลาดอาจจะมองว่ามากกว่า 5% ก็คืออาจจะมองแบบ 200,000 ล้านขึ้นไปแต่ตอนนี้อาจจะจบที่แสนล้านก็คือ 5% ก่อนนี่คือเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องที่2อันนี้เป็น key สำคัญคือดอกเบี้ยนะครับตอนนี้คิดอย่างนี้ครับคิดง่ายๆเลยคือถ้ากู้ในไทยก็สูงหน่อยซึ่งเราอาจจะเป็นดอก conservative นะอย่างพี่ทิพย์ก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเราใช้ดอกเบี้ย 4% เนี่ยมันจะกระทบ bottom line ประมาณ 5% นะแต่ว่าถ้าเอาความเป็นจริงแล้วมันมีโอกาสสูงและสูงมากด้วยที่มันจะมีการกู้เป็นสกุลเงินต่างประเทศโดยเฉพาะในฝั่งของตัวเยนที่มันเป็น transaction ที่มันอยู่ที่ญี่ปุ่น นะครับซึ่งมันอาจจะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยลงจาก 4% เนี่ยไปเหลือ 1.5 นะครับซึ่งมันมีโอกาสสูงนะที่มันจะเป็นถ้าสมมติเขาทำจริงๆนะมันก็มีโอกาสสูงที่มันจะเป็นเม็ดเงินในฝั่งของตัวสกุลเงินเพื่อเป็นการ hedge ของเขานะครับถามไปทีนิดนึงสมมติดอกเบี้ยลงจาก4ไปเป็น 1.5 เนี่ย bottom line เป็นยังไงพี่
จากที่เราเคยประเมินไว้เนี่ยอย่างที่ scenario ที่เคยเล่าเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยเราคิดว่าระดับที่ 1.5% เนี่ยน่าจะทำให้ impact to bottom line ของ CPALL เนี่ยจำกัดมากๆนะคะ โดยที่จริงๆแล้วตัวแปรอื่นก็อาจจะมีเรื่อง hedging cost ที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่า dividend payout ที่จะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าดูรวมๆดูจากสิ่งที่เขาเคยจ่ายแล้วเนี่ย แทบจะไม่มีผลในเชิงของ bottom line effect นะคะที่ถ้าเกิดสามารถกู้ยืมได้ในระดับดอกเบี้ยที่ 1.5% ได้จริงค่ะ
ครับ ก็เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะสมมตินะว่าดีลนี้เกิดขึ้นตามบูมเบิร์กจริงๆก็คือ CPALL 5% นะครับแล้วดอกเบี้ย4เนี่ยมันก็จะกระทบ earning ประมาณ 5% แต่ถ้ามันเป็น 5% จริงแต่ดอกเบี้ยลงมาเหลือ 1.5 อันนี้แทบจะไม่ได้กระทบเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแทบจะไม่ได้กระทบเลยเนี่ยแล้วราคาหุ้นมันลงมาจาก55ลงมา47เนี่ยเรามองเป็นโอกาสในการ rebound นะ นะครับแล้วก็อย่างที่พี่ทิพย์เปิดชาร์ตที่เราโชว์ชาร์ตนี้ให้ดูว่าตอนนี้ CPALL เนี่ย PE นี่มันลงมาใกล้เคียงกับ SET มันเอางี้แต่ SET Index มันลงด้วยนะครับPE ของ CPALL เนี่ยมันลงมาประมาณ 16 เท่านะครับก็ถือว่าต่ำกว่าระดับ-2 standard deviation ละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมอง 2 มุม สมมุติว่าดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะครับสมมติ confirm ว่าดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามจริง หุ้นก็ rebound นะครับเพราะว่ามันลงมาจาก 55 มา 47 ท่ามกลางความกังวลเรื่องนี้ ถ้าดีลนี้ปฏิเสธแล้วไม่ได้เกิดขึ้น มีโอกาสที่หุ้นจะ rebound แต่ถ้าสมมติดีลนี้เกิดขึ้นแล้วจบด้วย 5%แล้วดอกเบี้ยวิ่งอยู่ระหว่าง 1.5 ถึง 4 ณ ราคานี้เราก็มอง rebound เหมือนกัน แต่ถ้าออกมาจบ 1.5% สำหรับดอกเบี้ยจริงๆ rebound แรงกว่า 4%นะเราสรุปประมาณนี้คร่าวๆแล้วกัน แต่อันนี้แต่อยู่บน assumption ที่ยังไม่ได้เป็น fact ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วมันก็มีข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลที่มันจะมีความผันผวนอยู่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปคือจุดมุ่งหมายของรายการของเราในวันนี้ พวกเราสองคนคุยกันเพื่อให้เป็นแนวทางของการลงทุน ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อหรือให้ขายหรือให้ cut loss นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการ confirm จากทางบริษัทว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงนะครับก็สรุปภาพรวมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ